Assassin's Creed Shadows หลายคนน่าจะได้ดูตัวอย่างไปแล้วสำหรับซีรีส์นี้ ผมอาจจะไม่ได้เป็น fanboy มาถึงขั้นเข้มข้น แต่ผมก็เล่นมันมาตั้งแต่สมัยที่มันยังไม่กลายเป็นเกม อาร์ พี จี อ่ะสำหรับจุดเปลี่ยนจริงๆของซีรีส์นี้สำหรับผมผมคิดว่ามันมาตั้งแต่ยุคของ Assassin's Creed Unity แล้ว ถ้าเราย้อนไปดู Assassin's Creed ภาคแรกออกวางจำหน่ายเมื่อปี สองพันเจ็ด และหลังจากนั้นก็ออกต่อเนื่องทุกปีจนกระทั่งถึงภาค Unity ในภาคนี้ Ubisoft ค่ายเกมที่เรารัก ต้องการจะยกระดับเกมขึ้นในทุกๆด้าน โดยเฉพาะในด้านงานกราฟิก ในตอนนั้นเป็นช่วงของคอนโซล gen ใหม่พอดี หมายถึงใหม่นะตอนนั้นนะนะ อย่าง PlayStation โฟร์ และ Xbox One ที่เพิ่งเปิดตัวมาได้ไม่นาน ทำให้นี่เป็นเกม Assassin's Creed ต้อนรับคอนโซล gen ใหม่นะตอนนั้นเลยก็ว่าได้ แต่เราก็รู้กันดี ถ้าเกมมันออกมาดี มันก็คงไม่เป็นตำนานเท่าตอนนี้ ด้วย performance ที่ทำเอา Xbox One และ PlayStation โฟร์ กลายเป็นคอนโซลที่ล้าหลังไปเลย ด้วยความที่เกมปล่อยออกมาที่ Optimize ห่วยแตกขนาดนี้ ในปีนั้น Ubisoft ก็เลยโดนเกมเมอร์ทั่วโลกรุมด่าทั่วทุกสารทิศ ถึงแม้ในปีต่อมาจะมีการปล่อย Assassin's Creed ภาค Syndicate ออกมาแก้ตัว แต่ก็เรียกได้ว่ากระแสตอบรับอยู่ในระดับกลางๆ แต่ผมก็สนุกนะ มันน่าจะเป็นยุคที่ล้ำสมัยที่สุดของซีรีส์หลักแล้วล่ะ ด้วยความที่เกมสองภาคหลักๆ ที่ต้องการยกระดับแฟรนไชส์ออกมากระแสตอบรับไม่ดีแบบติดๆกัน ทำให้ Assassin's Creed หายไปหนึ่งปีเต็มๆ ซึ่งในปี สองพันสิบหก เกมที่ออกมาและเกมเมอร์ทั่วโลกยังรู้จักกันอยู่ ก็น่าจะเป็น Watch Dogs สอง อืมครับผมเกมดีๆทั้งนั้น และต่อมาในปี สองพันสิบเจ็ด Assassin's Creed ก็กลับมาจากการที่เป็นเกมแอคชั่นก้าวสู่ความเป็นเกม อาร์ พี จี เต็มตัว ในภาคของ Assassin's Creed Origins และกระแสตอบรับในภาคนี้ก็กลับออกมาดีอีกครั้ง ในด้านของคำวิจารณ์ ส่วนในด้านของคนเล่นกระแสตอบรับก็ดีขึ้นจากภาคที่แล้วเหมือนกัน แล้วเมื่อทำเกม อาร์ พี จี แล้วกระแสตอบรับดี หนึ่งปีถัดมาในปี สองพันสิบแปด Assassin's Creed ก็กลับมาอีกครั้งในชื่อของ Assassin's Creed Odyssey ซึ่งในภาคนี้เป็นภาคที่มีคะแนนฝั่งนักวิจารณ์สูงที่สุดในสามภาคหลัง แต่กลับกันทางฝั่งผู้เล่นนี่เป็นภาคที่คะแนนต่ำสุดในสามภาคหลังแทน ส่วนใหญ่จะบ่นเรื่องความเป็น Assassin ที่หายไป กลายเป็นเกมแอคชั่น อาร์ พี จี Open World ทั่วๆไป การใช้ Hidden Blade ก็ไม่มี แต่ผมก็ชอบนะภาคนี้ด้วยความที่ผมชอบอะไรที่เป็นกรีกอยู่แล้วด้วย เพราะเกมมันจำลองบ้านเมืองวิถีชีวิต หรือแม้กระทั่งงานศิลป์ในยุคนั้นออกมาสวยมากๆ นี่ก็เลยกลายเป็นภาค อาร์ พี จี ที่ผมชอบที่สุด และในสองปีถัดมาปี สองพันยี่สิบ Assassin's Creed ภาคที่ผมไม่ชอบเป็นอันดับต้นๆก็ออกมาสู่สายตา นั่นก็คือ Assassin's Creed Valhalla คะแนนในภาคนี้ทั้งฝั่งนักวิจารณ์และคนเล่นให้มันอยู่ในระดับกลางๆเหมือนกัน สำหรับผมยอมรับเลยว่านี่เป็นภาคที่ผมเล่นไม่จบ เคยพวกวิถีชีวิตไวกิ้งอ่ะ การล่องเรือการอะไรพวกเนี้ย ระบบ combat อย่างการใช้อาวุธคู่ก็ทำออกมาโอเคอ่ะแต่จะเรื่องการอัปเกรดอาวุธที่ชอบไปได้เรื่อยๆก็โอเค แต่มันแอบให้ความรู้สึกเหมือนเป็น God of War wannabe ไปนิดนึง ส่วนในด้าน performance Day one เรียกว่านี่สาหัสมากๆ ไหนจะเรื่องที่บังคับให้ player ทำ quest เสริมโดยไม่จำเป็นอีก คือแบบเกมอื่นอ่ะ แบบเกมอื่นเลยนะที่ไม่ใช่เกมตระกูลเชี่ยเนี่ย คือเอาแนวใกล้ๆกันอย่าง Witcher สาม ก็ได้เอาไม่ได้เกมแม่งดีเกินไปจะเอามาเทียบ เอางี้เกมอะไรก็ได้ที่เป็นเกม Open World อาร์ พี จี ที่ทุกคนเล่นอะ Elder Scrolls Cyberpunk Elden Ring อะไรก็ได้อะคือเวลาเราฟาร์มอะ เราจะไม่ค่อยรู้สึกว่าทำไมเลเวลตัวละครมันขึ้นช้าแปลกๆจนสู้มอนไม่ได้อะหมายถึงคนที่เล่นเกม Open World เป็นชีวิตประจำวันอะพวก Final Fantasy พวกอะไรพวกเนี้ย เวลาเราฟาร์มแล้วเรากลับมาสู้มอน เราก็ยังรู้สึกว่า เออ เรากับมอนไม่ได้ห่างกันมากเว้ย หรือไม่ถ้ามันมากจริงๆก็ไปฟาร์มใหม่ แต่เกมเชี่ยเนี่ย เหมือนบังคับให้กูซื้อแพ็คในเกมมึงอะมันเป็นความรู้สึกว่าเราไม่สามารถสู้มอนได้เลยเว้ยขนาดผมไปเล่น quest รองมาเยอะแล้วอะ คือเหมือนบังคับให้กูทำอะไรเสริมโดยไม่จำเป็นอะผมเข้าใจแหละว่ามันเป็นการตลาดทำให้ player ติดอยู่กับเกมนานอะแต่อย่าง Elden Ring อะผมก็เล่นมาเป็นร้อยชั่วโมงนะเว้ยแต่กูไม่เบื่อ เพราะเกมมันมีอะไรสดใหม่ตลอดเวลา แต่เกมเชี่ยเนี่ย มึงต้องติดอยู่กับมันเพียงเพราะว่ามึงต้องทำอะไรเดิมๆซ้ำๆจนมันน่ารำคาญอะแต่ในปีหลังๆ Ubisoft เองก็น่าจะรู้ถึงกระแสที่แฟนๆเรียกหา Assassin's Creed สไตล์เดิมแบบไม่มี อาร์ พี จี เข้ามาเกี่ยวข้อง ภายในปี สองพันยี่สิบสาม Ubisoft ก็เลยได้ปล่อย Assassin's Creed ภาค Mirage ออกมา ในภาคนี้ความเป็น อาร์ พี จี เรียกว่าแทบจะไม่มีเลยก็ว่าได้ กลายเป็นเกม Assassin's Creed แบบเดิมๆที่ทุกคนรู้จัก แต่ถูกยกระดับให้ทันสมัยขึ้น ซึ่งมันสนุกเอาเรื่องเลยแหละ แต่ที่น่าเสียดายนี่เป็นเพียงภาคแยกหรือภาคเสริมเท่านั้น และในปีต่อมา สองพันยี่สิบสี่ Assassin's Creed Shadows Assassin's Creed ยุคซามูไรก็ได้ออกมา โดยตัวเกมจะเปิดให้เล่นในวันที่ สิบห้า พฤศจิกา ซึ่งก็คือปลายปีนี้แหละ เกริ่นมาซะนาน จากที่ผมจั่วหัวคลิปไว้ทำไม Assassin's Creed ภาคนี้ถึงเป็นการเดิมพันครั้งสำคัญของซีรีส์ คือถ้าจะให้ทุกคนเห็นภาพง่ายๆ ตอนนี้ Ubisoft ก็เหมือน Marvel ที่ปล่อย Deadpool X Wolverine ออกมา คือมันคือท่าไม้ตายของค่ายแล้วเว้ย ยุคญี่ปุ่นโบราณธีมซามูไร มีนินจาสาว ถ้าทำออกมาดีๆ แม่งประสบความสำเร็จได้ง่ายๆด้วยซ้ำอ่ะ เพราะตอนนี้เกมของค่ายที่เหลือก่อนถึง Assassin's Creed ก็มีแค่ Star Wars Outlaws ที่ดูทรงแล้วน่าจะออกมาได้แค่คุ้มทุนไม่ก็เละไปเลย หรืออย่างย้อนกลับไป Avatar Frontier of Pandora อย่างเงี้ย ถึงจะมีรายงานว่ามีผู้เล่นประมาณ หนึ่งจุดเก้า ล้านคน แต่กระแสทางฝั่งคนดูกับนักวิจารณ์ก็อยู่ในระดับกลางๆสำหรับผม ไอ้เกมเนี้ยแม่งคือ Far Cry ที่ใส่ skin อวตารเข้าไป โอเคแหละมันอาจจะมีบางอย่างที่ดูเป็น original ของตัวเองอะแต่มันไม่เหมือนจากที่เราเห็น Far Cry สามไป Far Cry สี่ Far Cry สี่ไป Far Cry ห้าเงี้ย คือมันรู้สึกสดใหม่ตลอดเวลาเว้ย แต่กลับกันไอเกมเนี้ย มันมีทุกอย่างที่เป็น โอ จี ของตัวเองนะ แต่กลับกันอะมันคือ Far Cry แบบบอกไม่ถูกเหมือนกันตอนเล่นอะเพราะงั้นถ้าในช่วงหลังจะมีเกมที่เป็นเกมชูหน้าชูตาของบริษัท แล้วคะแนนรีวิวระดับ แปดสิบห้า ขึ้นได้ ก็คงต้องเป็นเกมนี้แหละ และยิ่งในภาคนี้มีข่าวว่าจะลดความเป็น อาร์ พี จี ลงอีก ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นที่ถูกใจแฟนๆหน้าเก่าด้วยซ้ำแต่กลับกัน ถ้าเกมภาคนี้มันออกมาล้มเหลวล่ะ นี่จะเป็นภาคที่โดนเปรียบเทียบเยอะมากๆ เพราะเกมก่อนหน้านี้ที่ใกล้เคียงกันที่แฟนๆต่างสรรเสริญกันอย่าง Ghost of Tsushima ที่แม่งทำออกมาดีมากๆ แต่จะมี Rise of Ronin อีก หรือเกมแนว Souls ก็ยังมี Sekiro หรือ Nioh อีก ซึ่งไอ้สองเกมหลังอาจจะไม่โดนนำมาเปรียบเทียบมากนัก เพราะยังไงมันก็เป็นเกมคนละแนวกัน แถมยังติดความเป็นแฟนตาซีด้วย แต่ก็นะ ขนาดตอนนี้เกมยังไม่ออกก็เริ่มมีกลิ่นดราม่าซะแล้วสำหรับผมนะ ผมไม่ติดความที่มันใส่คนดำเข้าไป แต่ผมจะยกตัวอย่างคำพูดจากพี่คนหนึ่งจากช่อง Movie Empire ทุกคนฟังแล้วกัน คือถ้าผมจำไม่ผิดพี่เขาพูดไว้ประมาณว่าแบบ สมมติ Assassin's Creed มีภาคประเทศไทยอ่ะมึงอยากเล่นเป็นคนจีนในประเทศไทยไหมล่ะ นั่นแหละมันตอบความรู้สึกผมได้เลยเว้ย ถึงผมจะไม่ติดกับการที่มันมีคนดำมาใส่อ่ะแบบยาสุเกะใช่ไหมเป็นตัวละครที่มีตัวตนจริง แต่ถ้ากูเลือกได้กูขอเล่นเป็นซามูไรหนุ่มจากแดนประดิบกับแม่นินจาสาวจากแดนอาทิตย์อุทัยดีกว่า คือแบบมึงกูเล่นเกมภาคญี่ปุ่นอ่ะกูก็ต้องการเบียวซามูไรป่ะ หรือแบบสมมุติอ่ะมึงเล่น Assassin's Creed ภาคแอฟริกามึงอยากเล่นเป็นคนอังกฤษป่ะล่ะ feel เดียวกันอ่ะหรือหลายคนจะมาบอกว่าแต่ยาสุเกะมันมีตัวตนจริงนะพี่ใช่ผมรู้ว่ามันไม่ได้แต่งเติมอะไรขึ้นมาแต่แบบนี้ไม่ใช่สิ่งที่กูคาดหวังอะและผมเชื่อว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่คนคาดหวังแน่ๆสำหรับผมหลังจากที่ดู gameplay ที่ปล่อยออกมาผมว้าวกับฉากนะเทว่าไอฉากซากุระกับฉากป่าไผ่อะผมว่ามันสวยใช้ได้เลยแหละ ส่วนอาจารย์ผมแกคิดว่าเกมภาคนี้น่าสนใจพอสมควรเลย แต่ถ้าถามว่า pre-order ไหมบอกเลยว่าไม่อะเพราะยังไงผมก็ไม่ไว้ใจค่ายห่านี่แน่ๆเอาล่ะคือจริงๆคลิปมันควรจะจบแค่นี้แหละ แต่เนื่องจากว่าผมลองไปย้อนดูมาเกี่ยวกับไอ้พวกคะแนนในเกม อ่าของ Ubisoft อะนะหลังๆแล้วผมก็พบข้อมูลที่แม่งน่าตกใจเว้ยว่า ผมไม่เดานะสามเกมเนี้ยที่ผมเอาเมาส์ชี้เนี่ย Assassin's Creed Valhalla Far Cry หก Avatar Fan Avatar Frontier of Pandora แล้วก็ Assassin's Creed Mirage ทุกคนลองเดาดูว่าเกมไหนที่มีคะแนนถึงแปดสิบคะแนนอะเมื่อกี้ผมให้ทุกคนดูไปแล้ว Mirage มันได้แค่เจ็ดสิบหกอ่ะทุกคนลองเดาดูว่าไอ้สามเกมอ่าสามสี่เกมเนี้ยเกมไหนที่คะแนนถึงแปดสิบคะแนน มีเกมเดียวเว้ยก็คือ Assassin's Creed Valhalla นอกนั้นคือเนี่ย Far Cry เจ็ดสิบสาม Avatar เจ็ดสิบสองแล้วก็ Assassin's Creed Mirage ภาคที่ผมชอบมากๆแม่งเจ็ดสิบหก คือแบบมันเกิดอะไรขึ้นกับค่ายเกม Ubisoft วะทำไมสี่ปีหลังเกมมึงแต่แปดสิบคะแนนเกมเดียวอะ คือขนาด อี เอ แม่งแย่คือโอเคแหละมันอาจจะต้องเน้นกำไรแต่แบบ มึงไม่คิดจะทำเกมให้มันมีคำวิจารณ์ดีหน่อยวะ อะอย่างเดี๋ยวผมไม่แน่ใจอะอย่าง Watch Dogs Legion อะมันช่วงปีไหนวะ พิมพ์หากันสดๆนี่แหละ อันนี้เป็นคลิปหลังอัดแล้วนะเพราะงั้นมันก็จะไอ้นี่หน่อย อันนี้เจ็ดสิบหกคะแนน ออกปีสองพันยี่สิบปีเดียว Assassin's Creed Valhalla เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับ Ubisoft วะเป็นเป็นข้อมูลที่ผมแอบตกใจอยู่อะ คืออย่างเนี้ย Far Cry หก คะแนนแม่งก็จัดว่าแย่เลยอะเจ็ดสิบสามฝั่งมาดูห้าสี่เนี่ย Assassin's Creed แปดสิบ User Score เจ็ดจุดหนึ่ง เนี่ย แล้วก็เนี่ยอ่า Avatar เจ็ดสิบสองอ่าคะแนน User อันนี้ดีหน่อย เจ็ดจุดสี่ ส่วนใหญ่มันก็บ่นกันเรื่องความซ้ำซากอะคือผมไม่รู้ว่าเราอยู่ในจุดที่ว่าเกม Ubisoft แม่งไม่มีคะแนนแปดสิบมาจะสี่ปีแล้วอะแบบไม่เกินแปดสิบเป๊ะๆมาสี่ปีแล้วอะ ผมไม่รู้ว่าเรามาถึงจุดนี้ได้ไงนะ แต่นี่คือผมอาจจะคาดหวังส่วนตัวไปหน่อย ผมขอคาดหวังว่าวันที่คะแนนออกของไอ้ Assassin's Creed Shadows อะ มันจะเกินแปดสิบคะแนนขึ้นผมขออย่างน้อยอะ ผมหวังขั้นต่ำสุดคือแปดสิบสี่อะ มันอาจจะไม่ต้องเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมระดับ Ghost of Tsushima แต่ผมขอให้มันเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมพอจะให้ผมสามารถเล่น หรือผมสามารถ enjoy กับมันได้แบบไม่ใช่ภาคที่มันผ่านมาที่ผมเล่นไม่จบอะ นั่นแหละครับสำหรับใครที่เป็นแฟน Ubisoft ซึ่งส่วนตัวผมว่าถ้าคะแนนมันไม่เกินเยียวยาเกินไปผมว่าผมจะซื้อมาเล่นแน่ๆเพราะยังไงผมก็ชอบอะไรที่เป็นธีมญี่ปุ่นด้วยแหละ เพราะงั้นสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์หรือกด sub ไปด้วยถ้าเกิดใครที่เป็นแฟน Ubisoft และอยากพูดคุยอะไรใต้คอมเมนต์หรืออยากเสริมข้อมูลอะไรก็ตามสบายครับ ผมอาจจะพูดผิดไปบ้างผมก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะฮะแต่ว่าใต้เมนทุกคนสามารถคุยแลกเปลี่ยนอะไรกันได้อย่างมีอารยธรรมได้เลย ถ้าเกิดว่าใครใครแซบมาเดี๋ยวผมก็แบนทิ้งเองแหละ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ